Golden State Warriors นะครับคือหนึ่งในทีมที่มีแฟนบาสมากที่สุดในยุคปัจจุบัน แล้วก็ตอนนี้พวกเขาเป็นทีมลุ้นแชมป์มาอย่างยาวนานนะครับ ในปีที่ผ่านมา พวกเขาเสียเคทอมสันให้กับดัลลัสมาเวริก เติมผู้เล่นหน้าใหม่คายแอนเดอร์สัน buddyhield เมลตัน นู่นนี่นั่น ทีมก็ดูมีทิศทางที่ดีขึ้น ในปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาจบอันดับที่ สิบ แต่ในปีนี้หลังจากปรับปรุงทีมไป ในรอบอุ่นเครื่องที่ผ่านมาใน pre-season ที่ผ่านมา พวกเขาชนะคลิปเปอร์ ชนะคิงสองรอบ ชนะดีทรอยต์พิสตัน แล้วก็ไล่ถล่มลอสแอนเจลิสเลเกอร์ ทิศทางทีมไปในทิศทางที่ดี จนแฟนหลายคนเนี่ยฝันหวานว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่พวกเขาถึงเวลาที่จะพังงาดคว้าแชมป์ เรามาลองดูกันหน่อยไหม Golden State Warriors ทีมเนี้ยที่เหมือนดูสมบูรณ์ยังมีปัญหาอะไรอยู่บ้าง ห้า ปัญหาที่น่าสนใจของ Golden State Warriors จะมีเรื่องอะไรไปรับฟังพร้อมกันนะครับ เรื่องแรกนะครับเขาเป็นห่วงที่ stephencurry เคอรี่เนี่ยในปีนี้นะครับเขาจะ สามสิบเจ็ด แล้ว จุดที่เขาเป็นห่วงมากที่สุดเนี่ยตลอดอาชีพที่ผ่านมาเขามีเคลย์ทอมสันเล่นเคียงข้างมาตลอด เคทอมสันจะเป็นคนเป็นเหมือนโล่หนึ่งใบให้กับ stephencurry เกมรับช่วงที่เคไม่เจ็บเขาก็จะเล่นเกมรับให้ เกมรุกเคทอมสันก็จะดึงพื้นที่ให้ จะเป็นมือปืนที่เปิดพื้นที่ว่างให้ ในวันนี้ stephencurry ไม่มีเคทอมสัน และก็เจ้าตัวอายุจะ สามสิบเจ็ด แล้ว แม้ว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยจะทำ ยี่สิบหกจุดสี่ คะแนน ห้าจุดหนึ่ง แอสซิสต์ สี่จุดห้า rebound field goal ระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในปีใหม่ที่จะมาถึงเนี่ย เกมรับอาจจะโดนเจาะมากขึ้น อาจจะโดนเพ่งเล็งเป็นบ่อน้ำมันมากขึ้น ซึ่งเคอรี่เนี่ยไม่ได้มีเกมรับที่ยอดเยี่ยม อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เจ้าตัวต้องรับมือ ส่วนในเกมรุก การขาดหายไปของเคทอมสัน ไม่มีคนดึงพื้นที่ให้ ไม่มีคนเปิดพื้นที่ว่างให้ อาจจะเป็นปัญหาของเคอรี่ เขามองว่าเคอรี่เนี่ยเล่นมา สิบห้า ฤดูกาลละ ร่างกายก็จะตกไปตามลำดับ ในวัย สามสิบเจ็ด เนี่ยจะต้องวิ่งเยอะๆ ลากบอลเยอะๆ และจะต้องมาต่อสู้กับโดน mark ปิดตายเนี่ย ถ้าเคอรี่โดนอัดหนักๆ และอายุมากขึ้น จะมีผลกระทบต่อการเล่นหรือไม่ แล้วถ้า stephencurry ไม่อยู่ในฟอร์มเดอะแบก โกลเด้นจะละส่ำหรือไม่ และร้ายที่สุดเลย ถ้าท้ายฤดูกาลเคอรี่ที่แบกมาตลอด เกิดอาการบาดเจ็บ Golden State Warriors หมดหวังแน่นอน ปีนี้เคอรี่ยังดีอยู่ไหมในสายตาคุณ เรื่องต่อมานะครับ เขามองว่าผู้เล่นที่เข้ามาใหม่เนี่ยเสริมทัพได้ยอดเยี่ยมนะ buddyhield ตัวยิง ดีแอนโทนีเมลตัน point guard ที่ป้องกันดีที่ทีมขาด คายแอนเดอร์สัน ผู้เล่นที่มี ไอ คิว เขามองว่าทั้ง สาม คนเนี่ย ถ้าดูคุณสมบัติเนี่ย ยอดเยี่ยมมากๆ แต่ลองมองรายละเอียดลึกๆจริงๆ buddyhield เขาเป็นห่วงมาก ในระบบของ Golden State Warriors มันจะต้องวิ่งต้องสกรีนต้องเคลื่อนที่เยอะ ต้อง move ไป move มาแผนของ Golden เนี่ย มันจะมีความซับซ้อนนิดนึง buddyhield ตลอดอาชีพที่ผ่านมา เขาวิ่งตรงๆนี่แหละ วิ่งมีสกรีนชั้นเดียวรอว่างแล้วก็จบสกอร์เลย เขามองว่าถ้า buddyhield ต้องมาอยู่ในระบบ Golden State Warriors ที่เคลื่อนที่เยอะๆ ประสิทธิภาพในการยิงจะลดลงหรือไม่เพราะมองใน detail เนี่ยวิธีการเล่นมันเปลี่ยนไปนะครับ ดีแอนโทนีเมลตัน point guard ที่เล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยม เล่น transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกเล่น fast break ได้ดี แต่จุดอ่อนของเขาเนี่ยก็คือการยิง ซึ่ง ดี เอ็น เอ ของ Golden State Warriors เนี่ยเขาต้องการการยิง บ่อยครั้งเจ้าตัวยังทำได้ไม่ดีนัก เขาเป็นห่วงเมลตันเรื่องระบบการยิง และก็คายแอนเดอร์สันดูเหมือนเป็นผู้เล่นที่มี ไอ คิว มีมันสมอง ฟอร์มการเล่นโดยรวมของเขาเนี่ยเป็น average เขามี หกจุดสี่ คะแนน สามจุดห้า rebound assist อยู่ สี่จุดสอง ครั้ง เขาทำอะไรก็ได้ ไอ คิว ก็ดี แต่เขามองว่าถ้าเคอรี่เล่นกับ draymondgreen แล้วคายแอนเดอร์สันเนี่ยเงอะเงอะเงินเงินไม่ได้มีความเร็ว เคลื่อนที่อาจจะไปทับตำแหน่งหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง เขามองว่าคายแอนเดอร์สันเนี่ยเขายังมองไม่ออกว่าจะใช้ระบบไหน แต่ตัวผมเองเนี่ยมองว่าเขาเป็น draymondgreen ในชุดสอง เป็นตัวเชื่อมเป็นตัวต่อบอล แต่อยู่ที่สตีฟเคอร์จะดึงศักยภาพทั้งหมดออกมาได้หรือเปล่า ต้องมาดูว่าเคอร์จะปรุงแต่งทีมทีมนี้ไปในทิศทางไหน แต่ผู้เล่นหน้าใหม่ เขาเป็นห่วงว่าจะเข้ากับทีมหรือไม่ อันนี้ก็น่าคิด เรื่องต่อมานะครับ นั่นคือขุมกำลังสำรอง เขามองว่า Golden State Warriors เนี่ยมีทีมที่ลึกในรายชื่อ แต่ปีหลังๆเนี่ยก็จะเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงาน โมเสสมูดี้ โจนาธานคูมิงกา เขาก็บอกว่าเด็กสองคนนี้มีแววตั้งแต่ draft แล้ว แต่มันก็ผ่านมาหลายปียังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้ มูดี้ยังไม่ได้รับโอกาสมากนัก ยังไม่ได้เล่นอย่างสม่ำเสมอ อันนี้เขาก็เป็นห่วงว่าเขาจะลงล็อกลงรอยเมื่อไหร่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง แอนดรูวิกกินเป็น the ขึ้นขึ้นลงลง ปัญหาส่วนตัวจะมีมาอีกไหม จะมีเรื่องส่วนตัวอีกหรือเปล่า จะหายไปจากทีมอีกหรือเปล่า ก็น่าเป็นห่วง และก็คลายแอนเดอร์สันเข้ากับระบบหรือไม่ก็ยังไม่แน่ใจ เขามองว่าแกรี่เพตันก็ยังอาจจะมีอาการบาดเจ็บ ลูนี่จะเหมาะกับระบบยุคใหม่ไหม เขามองว่าตอนนี้ในผู้เล่นสำรองของโกลเด้นก็ต้องปรุงแต่งให้ลงล็อก ถ้ายังคั่วกันไม่ลงล็อก ก็ดูจะเป็นปัญหาในอนาคตนะครับ เรื่องต่อมาเนี่ยเขามองไปที่โจนาธานคูมิงกา โจนาธานคูมิงกาเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยเล่น forward เป็นหลัก เล่น small forward บ้าง power forward บ้าง เขามองว่าการที่วิกกินดูมีปัญหาเนี่ยมันถึงเวลาแล้วแหละ ที่โจนาธานคูมิงกาจะต้องขยับมาเล่น small forward วงในเนี่ยอาจจะเป็นเดมอนกรีนเล่นคู่ลูนี่หรือเป็นเทสแจ็กสันเดวิดคู่กันไป แต่เขามองว่าตำแหน่ง small forward เนี่ยถึงเวลาแล้วคูมิงกาต้องมาเล่นตรงนี้ ด้วยส่วนสูง หก ฟุต เจ็ด wingspan เจ็ด ฟุต และปีที่ผ่านมาเนี่ยการจบสกอร์ที่ห่วงชัวร์มาก transition เกมการวิ่งขึ้นวิ่งลงทำได้ยอดเยี่ยม การ dunk ดุดัน เขามี สิบหกจุดหนึ่ง คะแนน สี่จุดแปด rebound สองจุดสอง assist และมี field goal ระดับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เขามองว่าต้องขึ้นมาแล้วคูมิงกาถ้าวิกกินเป็น the ขึ้นขึ้นลงลง แล้วมองไปในรายชื่อเนี่ย คนอื่นเนี่ยก็จะเป็น buddyhield มูดดี้เพตัน เขายังมองว่าเขามองไม่เห็นว่าใครจะขึ้นมาเป็น small forward มันถึงเวลาแล้วแหละ ที่ปีนี้ทีมจะต้องทดลองโจนาธานคูมิงกาปรับเล่น small forward ให้เต็มตัว นี่คือจุดที่ขาด ถ้าหยอดไปน่าจะลงล็อกได้ แต่ถ้าไม่ลงล็อก ทีมก็อาจจะปังหรืออาจจะพังก็อยู่ที่คูมิงกาเนี่ยแหละจ้ะ ประเด็นสุดท้ายเนี่ยนั่นคือแอนดรูวิกกิน ต้องยอมรับตามตรงนะครับ ในปีที่ได้แชมป์วิกกินยอดเยี่ยมมากๆ เป็น the แบกของทีม ทั้งเกมรับเกมรุกเกม rebound บอลเขาสำคัญมาก แต่หลังจากปีที่ได้แชมป์มา เขาก็ไม่ได้เป็นวิกกินคนเดิมอีกเลย เขามีปัญหาส่วนตัวมีอาการบาดเจ็บ แล้วก็ลดระดับลง ทีมไม่สามารถฝากผีฝากไข้กับเขาได้ วิกกินรับสัญญาก้อนโต แต่ยังไม่เล่นไม่แบบไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลยในช่วงหลังๆ เขาเลยมองว่าถึงเวลาแล้วแหละ ที่โกลเด้นต้องจัดการกับวิกกิน อาจจะเอาวิกกินลงตลาดเทรด เขายังมองว่าเจอร์มี่แกนที่พอร์ตแลนด์ยังว่างอยู่ไปดึงมาได้นะ มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน สามจุดห้า rebound สองจุดแปด assist ยิง สาม แต้มได้ น่าจะเหมาะแลกกันโดยตรง น่าจะพอเป็นไปได้ หรือไมล์เทอร์เนอร์ไหมแบรนดอนอินแกมไหม ก็ยังว่างอยู่ในตลาด เขามองว่าวิกกิน ถ้าทีมอยากประสบความสำเร็จ ต้องทำอะไรบางอย่างกับวิกกิน จะเคลียร์กันไปเลยหรือจะปล่อยก็ต้องจัดการ ไม่อย่างนั้นมันจะคาราคาซัง และทีมก็จะไปต่อยาก คุณคิดว่า ห้า ปัญหานี้ของ Golden State Warriors ปัญหาไหนคือเรื่องที่ต้องแก้ก่อน ตอนนี้ในใจคุณเนี่ย ถ้าจัดอันดับมาเลยนะ Golden State Warriors อยู่ top ไหน ในบ่อนการพนันถูกกฎหมาย ยกพวกเขาอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด กับอันดับที่ สิบ แต่ในความคิดคุณที่เป็นแฟนของ Golden State Warriors ดูลึกกว่า ดู detail กว่า พวกคุณอยู่ประมาณไหนของ เอ็น บี เอ บอกผมทีนะครับ วันนี้สมควรแก่เวลานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ